วันนี้เกลนะคะ พามาเที่ยวที่ตลาด Granville Island Public Market นะคะ ที่ประเทศแคนาดา Vancouver นะคะ ไปดูบรรยากาศรวมๆกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก่อนที่จะถึงข้างในตลาดเราก็จะต้องเดินผ่านหรือขับรถผ่านวิวนี้ค่ะ แต่ถ้าใครนั่งเรือมาก็จะได้วิวอีกด้านหนึ่งค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูท้ายๆคลิปค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ใจกลางเมืองแวนคูเวอร์ แล้วก่อนจะถึงตัวข้างในตลาดนะคะ ก็จะพาเดินรอบๆก่อน อันนี้นะคะรอบๆก็จะเป็นร้านอาหารเต็มไปหมดเลย รวมถึงร้านขายของ souvenir ของฝากด้วยนะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นงาน handmade วันนี้เกลมาเช้านิดนึงนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แล้วนี่ก็คือตลาดล่ะค่ะ เป็นตลาดในร่มนะคะ ซึ่งจะมีหลายโซนมากเลย อย่างโซนที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นโซนที่ขายของหรือขายอาหารที่ทำเสร็จแล้ว พร้อมกินนั่นเองนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ให้คนนั่ง แล้วก็ซื้อทานได้เลย แล้วก็มองวิวออกไปข้างนอกได้ด้วยค่ะ มัวแต่ถ่ายของหวานค่ะ ลืมถ่ายของคาวให้ดูเลย ซึ่งก็มีหลากหลาย Asian ก็มีเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีน อาหารญี่ปุ่นนะ อาหารเกาหลี อาหารไทยก็มีนะคะ เพราะว่าคนเอเชียอยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะ และก็แน่นอนค่ะ มีอาหารฝรั่ง พิซซ่า สปาเกตตี้นะคะ อาหารเม็กซิกันก็มีแล้วอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของตลาดค่ะ ที่จะขายของสดไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สด หมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อนะคะ ผลไม้แล้วก็ผักด้วยค่ะ ตลาดสดที่นี่นะคะสะอาดมาก ไม่มีกลิ่นเลยแล้วพื้นก็ไม่เปียกเลยด้วย ทุกอย่างถูกจัดเก็บ display อย่างสวยงามนะคะ เรียงกันแบบว่าดูดีมาก ตลาดนัดที่นี่นะคะ หรือว่าตลาดสดที่นี่ standard นะคะ เท่ากันกับซูเปอร์มาร์เก็ตข้างในห้าง มีทุกแบบไม่ว่าจะเอาสไลด์แบบไหนบดแบบไหนเนื้อก้อนไซส์ขนาดไหนนะคะ มีหมดค่ะ พร้อมเสียบไม้ให้ก็มีหมักให้แล้วก็มีนะคะเลิศมาก เดินดูตลาดจนรอบแล้วนะคะ ก็เริ่มหิวค่ะ เลยต้องมาหาอะไรกิน ซึ่งวันนี้เกลเลือกที่จะกินเบเกิลหน้าตานะคะเหมือนโดนัทแต่มันไม่ใช่นะคะ มันแข็งกว่านะ ใส่แฮมใส่ไข่ใส่ผัก หรือบางครั้งก็ใส่เป็นครีมชีสนะคะ แล้วเขาก็จะแบบมีเป็นหลายรสชาติมาก อย่างวันนี้เกลก็เลือกเป็นแบบ cinnamon นะคะ บวกกับครีมชีส ก็คือกินง่ายๆนะคะ เพราะว่าเรามี plan จะไปต่อนะคะ เราก็มานั่งริมน้ำตรงนี้นะ ก็คืออยู่ indoor อยู่แต่มองออกไปเห็นริมน้ำก็จะเห็นเรือผ่านไปมานะคะ วิวดีมาก slow life มาก ฟินมาก แล้วนี่ล่ะค่ะก็คือวิวอีกด้านหนึ่งของเกาะนะคะ ที่บอกว่าถ้าเราโดยสารมาทางเรือเราก็จะเห็นเป็นวิวนี้ วันนี้เกลก็จะนั่งเรือเหมือนกันนะคะ เพื่อจะไปอีกด้านหนึ่งของฝั่งเพื่อไปถ่ายรูปกับ cherry blossom ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นฤดูสปริงใบไม้ก็เริ่มผลินะคะ ก็อยากจะไปถ่ายรูปกับต้นไม้สวยๆนิดนึงค่ะ ตอนไปก็ไปคนเดียวค่ะ แล้วไปขอให้คนแถวนั้นถ่ายรูปให้ ก็เลยได้เพื่อนใหม่มาเลยค่ะ แล้วที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะก็ยังมีโรงเรียนอยู่ด้วยนะคะ แล้วเด็กๆก็มาวิ่งกันเลิกเรียนบรรยากาศดีมาก หลังจากนั้นไม่นานฝนก็ตกค่ะ เพื่อนใหม่ก็เลยชวนไปกินพิซซ่าปูยักษ์ค่ะ อร่อยมาก แล้วก็กินไม่หมดด้วย สิ่งที่ประทับใจที่สุดในวันนี้ก็คือตอนเช้ากินข้าวคนเดียว แต่ตอนเย็น มีเพื่อนกินด้วยหลายคนค่ะ